ภาษาจีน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 ตอนการกีฬา นักเรียนค่ะนักเรียนครูมีคะแนนมาแจก10คะแนนถ้าเธอตอบได้ว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันมาบ้าง
ได้เลยครับครู ครูถามอะไรมา ผมตอบได้หมดเลยครับ
งั้นเริ่มเลยนะอย่างมะม่วง
Mango
มีด
อีโต้
จะบ้าเหรอครูหมายถึงบทเรียนที่เราเรียนเรื่องยื่นต้องต่างหาก
งั้นครูก็ถามมาเลยครับ เพราะผมอะพร้อมตอบเต็มที่แล้วครับ
ไออย่างข้อแรกในกระดานนี้คือกีฬาอะไรให้เวลา30วิเริ่ม
โหครู ใครๆก็ตอบได้ว่ามันคือกีฬาที่จูฉิว กีฬาฟุตบอล
อ่ะถ้าเร็วนักก็ตอบให้ได้สิว่านี่คือกีฬาอะไร
ง่ายมาก ผาปู้ แปลว่าวิ่ง
งั้นเรามาเร่งสปีดกันหน่อยดีกว่านี่คือกีฬา
ตาว่างฉิว กีฬาเทนนิสครับ
เงยตอบได้ว่าอีกแล้วงั้นต่อไปนี่คือกีฬา
กีฬาตาพิงพองฉิว กีฬาปิงปอง
ได้เลยข้อต่อไปเธอตอบไม่ได้แน่เพราะมันคือ
ตาหลานฉิว กีฬาบาสเกตบอล
ไม่นะเธอตอบถูกอีกแล้วงั้นตอบไป
ก็ง่ายเหมือนข้อแรกนั่นแหละ มันคือกีฬาที่ถึงฉิว กีฬาตะกร้อ
ไม่นะนี่มันจะครบทุกข้อแล้วเธอยังไม่ผิดสักข้อเลยงั้นตอบไป
นี่ก็ง่าย มันคือกีฬาโยโย่งกีฬาว่ายน้ำ
โอ้ยถูกอีกแล้วว่าแต่วาทิตเธอชอบว่ายน้ำท่าไหนน่ะครูชอบว่ายน้ำท่ากุนเชียงนะ
เพราะมันว่ายง่ายเหรอครับ
เปล่าเพราะมันอร่อย อ่ะต่อกันดีกว่าข้อนี้คือ
โยหยงกวนสระว่ายน้ำ
ดีมากงั้นข้อต่อไป
ชาวฉาง แปลว่า สนามกีฬา
เอาละข้อสุดท้ายแล้วนะคำคำนี้คือ
เอ หรือมันจะเป็นคำว่า ปีไส้การแข่งขัน
สุดยอดเธอตอบถูกหมดทุกข้อเลยวาทิต เธอบอกครูมานะที่เธอถูกทุกข้อเนี่ยเพราะว่าเธอดูหนังสือใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ที่ผมถูกทุกข้อ เพราะว่าผมมีครู ครูเคิลแพรภาษา ผมขอ10 คะแนนไปฟรีๆนะครับ ขอบคุณครับ
น้อยไอ้เจ้าวาทิตกลับมาเดี๋ยวนี้นะ